สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับดวงชะตาของท่านในช่วงปากหลังเดือนธันวาคม และก็เป็นปากสุดท้ายของปี 2566 โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Eight of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีนั่นเอง คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด บางทีบางท่านนั้นเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนี่นะครับผมอาจจะไม่ได้เรียนเก่งหรอก แต่ว่าเป็นคนที่เรียนรู้อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเร็ว โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของอาชีพการงานนั่นเองนะครับ ดังนั้นคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ถ้าทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขานี่นะครับ ก็จะมีความโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ คอยส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปสู่ผู้บริหารระดับสูง มีรายได้เยอะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าบางท่านที่ออกมาทำธุรกิจกิจการร้านค้าส่วนตัวทำอาชีพอิสระก็จะประสบความสำเร็จมากๆ มีฐานะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ไพ่หนึ่งไม้เท้านี่นะครับผมยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านนะครับในช่วงของปักหลังเดือนธันวาคมนั้น ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละนะครับ เป็นคนที่คอยผลักดันท่านนั่นเอง ดังนั้นเมื่อไพ่การงานที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีมาอยู่ในตำแหน่งที่ 1 ก็จะทำให้ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมนั้น มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับเดือนนี้ก็คือเดือนธันวาคมปี 2566 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วัน ปีเก่าก็จะจากไป ปีใหม่ปีพุทธศักราช 2567 ก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับถือว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนศักราชใหม่เปลี่ยนพศใหม่แน่นอนนะครับดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกันช่วงนี้จึงถือว่าเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่มีความเชื่อเกี่ยวกับโชคชะตานะครับที่ตัวท่านเองนั้นควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าดูดวงส่วนตัวนั่นเองจริงๆแล้วคนเรานี่นะครับปีหนึ่งก็ควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งเป็นอย่างน้อยนั่นเองนะครับเพื่อที่ตัวท่านเองนั้นจะได้แนวทางแล้วก็จะได้วางแผนชีวิตได้ถูกต้องนั่นเองนะครับถ้าว่าตัวท่านเองนั้นสนใจที่ต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วก็ให้รีบติดต่อมาทาง Line ID ที่อยู่ด้านล่างจอนี้ได้เลยนะครับผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านเลยนะครับ ขอขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 กันหน่อยนี่ก็คือไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่อัศวินถือดาบนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีพิจิกมีโอกาสที่จะเติบโตได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะครับบางทีบางท่านนั้นในช่วงนี้แหละนะครับเขาจะมีการแต่งตั้งงานใหม่เพื่อที่จะได้เริ่มต้นปฏิบัติงานในหน้าที่ใหม่ในช่วงของปีใหม่นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมบางหน่วยงานนี่แหละนะฮะก็จะมีการบอกล่วงหน้าก่อนตัวท่านเองนั้นก็จะยินดีมากๆนั่นเองนะครับข้อเสียของผู้ที่เกิดราศีพิจิกได้หลายท่านนี่นะครับเมื่อได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วอาจจะเป็นคนที่ถือยศถือศักดิ์อยู่สักหน่อยนั่นเองอาจจะไม่ค่อยมาเหลียวแลหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมาคุกคลีตีโมงกับทางด้านของบุตรบริวารสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่ได้ใจเขานั่นเองนะฮะทำให้มีปัญหากระด้างกระเดื่องกันเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับผมแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะลงมาคุกคลีตีโมงกับเขาก็ตามแต่นะครับตัวท่านเองนั้นก็จะไม่ได้ใจเขาหรอกเพราะว่าไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบนั้นหมายความว่าเป็นคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้นช่วยเหลือคนอื่นนั้นได้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเห็นบุญเห็นคุณท่านสักเท่าไหร่จะดีใจตอนที่ได้นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าลูกน้องบริวารของท่านนั้นเขาไม่กลัวเกรงท่านนะเขากลัวเกรงนะครับแต่ว่าลับหลังแล้วนี่นะฮะเขามักจะซุบซิบพูดนั่นพูดนี่อะไรในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับว่าไม่ได้ใจเขานั่นเองนะครับแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ใจผู้บริหารจะได้ใจคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่านั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่เริ่มตำแหน่งใหม่นั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับไพ่ King of Swords นั่นเองนะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ทำหน้าที่ใหม่ในลักษณะแบบนี้บางทีหน้าที่ใหม่ของท่านที่จะเริ่มใหม่นี่นะครับอาจจะเริ่มในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมเลยหรือว่าจะไปเริ่มกันในช่วงปีใหม่ก็ได้นั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าจะเป็นงานใหม่จริงๆตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือบางทีงานใหม่อันนี้นี่นะครับก็อาจจะเป็นงานใหม่ที่ท่านนั้นไม่ได้จบมาด้านนี้โดยตรงไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มาโดยตรงแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดีเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นดูรูปตามหน้าไพ่ The Magician เนี่ยท่านจะเห็นว่าด้านบนศีรษะของผู้ชายคนนี้มีเครื่องหมายเลข 8 แนวนอน ก็คือเครื่องหมาย Infinity ก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น มือด้านขวาของผู้ชายคนนี้ถือคทาปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ขึ้นไปบนฟ้าอีกปลายด้านหนึ่งของคทาชี้ลงมาบนดิน นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นสื่อกลางระหว่างเบื้องบนลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองนะครับดังนั้นชีวิตของผู้ที่เกิดราศีพิจิกถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านที่ดีและก็ด้านไม่ดีก็ตามแต่นะครับตัวท่านเองนี่นะฮะอาจจะรู้ล่วงหน้านั่นเองนะครับจากความฝันก็คือฝันแม่นหรือว่าบางทีมันอาจจะมีลางสังหรณ์เกิดขึ้นในใจเลยอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้สิ่งที่ท่านเองนั้นต้องระมัดระวังก็คือคิดมากเครียดเร็วนั่นเองนะครับท่านเองนั้นจะต้องรู้จักปล่อยวางนั่นเองถึงจะมีความสุขได้นะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 กันต่อเลยนี่คือไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้ก็คือดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ไปพบปะกับลูกค้ามีโอกาสที่จะไปผูกสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นคนที่เป็นฝ่ายขายเป็นเซลล์เป็นฝ่าย marketing ก็จะออกไปพบกับลูกค้าเพื่อมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่เพื่อผูกมัดใจกันต่อไปในลักษณะแบบนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของบุคลิกภาพของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะนำมาซึ่งความสำเร็จในหน้าที่การงานของท่านโดยเฉพาะยิ่งงานที่ต้องมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนนั้นบอกได้เลยนะครับว่าเรื่องของบุคลิกภาพของท่านนั้นจะช่วยเรื่องการงานของท่านได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Moon นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ไพ่ The Moon นั้นหมายถึงความเครียดวิตกกังวลต่างๆนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหม่ก็มีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าตัวเองจะทำได้ดีไหมในลักษณะแบบนั้นอาจจะเครียดหน่อยนั่นเองหรือไม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเช่นปวดหัวข้างเดียวนะครับเป็นไมเกรนบางทีบางท่านนี่นะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกโรคกระเพาะอะไรประมาณนี้ลำไส้อักเสบโดยเฉพาะยิ่งหลายๆท่านที่จะไปฉลองในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บางทีดื่มของมึนเมามากจนเกินไปจนไม่กินข้าวไม่กินน้ำนี่นะครับให้ระวังว่าร่างกายของท่านนั้นจะมีปัญหาตามมาได้ส่วนคุณผู้หญิงนั้นก็อาจจะมีปัญหาในช่องท้องเช่นพวกมดลูกไม่ค่อยดีระบบการไหลเวียนต่างๆร่างกายไม่ค่อยดีประจำเดือนมาไม่ปกติก็เลยจะทำให้ตัวท่านเองนั้นไม่ค่อยสดชื่นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Moon นั้นดวงการงานของท่านที่จะดีอีกด้านหนึ่งก็คือการงานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังทั้งหลายนี่นะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็ลองพิจารณาเอาเองกันแล้วกันนะครับว่างานที่ท่านทำอยู่นั้นตอนนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะหลบอยู่ข้างหลังก่อนโดยให้คนอื่นนั้นเขาออกหน้าแทนแต่ว่าตัวท่านเองนั้นคิดและวางแผนอยู่เบื้องหลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon นั้นยังเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับนะฮะเรื่องของสิ่งอาถรรพ์พวกดวงวิญญาณอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับหรือว่าความเชื่อทางด้านของไสยศาสตร์นั่นเองนะครับเป็นสายมูว่างั้นเถิดนะฮะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บางทีบางท่านนั้นอาจจะไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาศาลจงศาลเจ้าอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นก็มีโอกาสที่จะไปร่วมกิจกรรมสายมูแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ มีไพ่ใบหนึ่งนะครับที่ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงของปักหลังเดือนธันวาคมก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่5ดาบนั่นเองนะครับเมื่อตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นที่ไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอย่าหลงลืมตัวกันแล้วกันนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากเกินไปมีอัตราตัวตนที่มากจนเกินไปให้ระวังนะครับบางทีเจ้านายรักเขาก็รักได้แต่ว่าเขาก็เกลียดได้ไม่ชอบได้เหมือนกันนั่นเองนะครับบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะไปกระด้างกระเดืองนะครับผมไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใครเลยเอาแต่ใจของตัวเองเป็นใหญ่อันนี้ไม่ดีอย่างแน่นอนต้องปรับลดลงนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าบางทีบางท่านนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะทะเลาะเบาะแว้งประทะอารมณ์กันได้ขอให้ใจเย็นๆนะครับการที่ตัวท่านเองนั้นใจร้อนวู่วามนะฮะไม่เป็นผลดีต่อตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมหรือว่าปักสุดท้ายของปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ก็หมายความว่าดวงการเงินที่ได้มาจากธุรกิจการงานของท่านรวมไปถึงตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่คนที่ทำธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ขายดียอดขายดีผลกำไรดีอย่างแน่นอนนะครับคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้โบนัสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับแต่เมื่อตัวท่านเองนั้นได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จะมีค่าใช้จ่ายออกไปค่อนข้างเยอะไหนจะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนเดินทางไปต่างจังหวัดบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการวางแผนเอาไว้แล้วล่ะว่าถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงของปลายปีนี้อยากจะซื้อนั่นอยากจะซื้อนี่เพื่อเป็นรางวัลชีวิตเพื่อเป็นของขวัญให้กับชีวิตก็เกิดขึ้นได้ก็จะหมายความว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็จริงแต่ว่าก็มีรายจ่ายก้อนใหญ่ออกไปด้วยเช่นกันต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 9 นั่นเองนี่คือไพ่7ไม้เท้าไพ่7ไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางทีบางท่านในช่วงที่ผ่านมานั้นหมุนเงินไม่ทันการเงินกระท่อนกระแท่นยังไงบอกไม่ถูกนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักหลังเดือนธันวาคมนั้นการเงินจะดีขึ้นมากๆบางทีบางท่านนั้นอาจจะวางแผนเอาไว้แล้วว่าอยากจะลงทุนในช่วงนี้ทำธุรกิจการค้าการขายเปิดร้านใหม่ในช่วงนี้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จขอให้มีความตั้งมั่นขอให้มีความเอาจริงเอาจังชัยชนะความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญอยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับนี่คือตำแหน่งไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าบอกว่าไพ่10เหรียญนั้นเป็นไพ่มหาเศรษฐีไพ่ King of Pentacles นั้นต้องเรียกว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองตัวท่านเองจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้ทรัพย์ก้อนโตเข้ามาหรือว่าจะได้ทรัพย์สินของที่มีมูลค่ามหาศาลนั่นเองนะครับตั้งแต่หลักแสนหลักล้านหลายล้านหลายสิบล้านหรือว่าอาจจะเป็นร้อยล้านก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่เหลือเกินบางทีบางท่านนี่นะครับจะมีโชคลาภส่งท้ายปีนั่นเองนะครับโชคลาภของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะมาจากไพ่เดอะมูนก็คือมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากดวงวิญญาณทั้งหลายมาจากเทพเทวดาอะไรประมาณนี้ก็ได้คือมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนั่นเองที่จะให้โชคให้ลาภก้อนใหญ่กับชาวราศีพิจิกส่งท้ายปีนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยนะฮะว่าเตรียมเฮได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะรวยมากๆปังมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับส่วนไพ่ใบนี้ที่อยู่ในตำแหน่งที่7นะครับผมนี่คือไพ่6เหรียญไพ่6เหรียญก็เหมือนกับว่าตัวท่านเองนั้นจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อครู่นี้ว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีวันหยุดเยอะหลายๆท่านก็จะถือโอกาสนี้แหละไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะครับไปสัมผัสกับลมหนาวอากาศเย็นไปขึ้นเขาขึ้นดอยบางทีบางท่านนั้นเดินทางไปเยี่ยมญาติพี่น้องยังต่างจังหวัดไปเลี้ยงฉลองสังสรรค์นะครับกับญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายของท่านบางท่านนั้นมีเวลาหยุดยาวอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนที่ต่างประเทศก็ล้วนแต่เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะครับสรุปแล้วก็คือว่าตัวท่านเองนั้นแม้จะได้เงินมาก้อนใหญ่ก็จริงแต่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะรออยู่นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่6ถ้วยนั้นยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่ามีคนมาหยิบยืมเงินไปยืมไปนานแล้วล่ะแต่ว่าไม่ให้คืนสักทีผัดผ่อนอยู่ตลอดเวลาตัวท่านเองนั้นจะได้คืนนั่นเองก็มีความเป็นไปได้นะครับบางทีเขาได้โบนัสมาแล้วการเงินดีขึ้นแล้วเขาก็อาจจะแบ่งมาใช้หนี้ท่านบ้างในลักษณะแบบนี้ก็ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่6เหรียญก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกจะได้มีโอกาสทำบุญบริจาคทานช่วยเหลือคนหรือว่าบริจาคทางศาสนาสร้างสาธารณประโยชน์อะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้มีโอกาสไปทำบุญไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะได้เป็นสิริมงคลกับชีวิตปีหน้าฟ้าใหม่อะไรดีๆจะได้เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมแล้วก็ปักสุดท้ายของปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกตัวท่านเองมีไพ่ Nine of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่แต่งตัวดีมีบุคลิกดีรักสวยรักงามคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่สำรวยสำอางหน่อยนะครับดังนั้นนะครับคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีแต่งตัวดีจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ บางทีนะฮะเสน่ห์ของท่านนั้นจะทำให้เพศตรงข้ามเข้ามาหาท่านหลายคนนั่นเองท่านนั้นก็จะมีโอกาสคบซ้อนได้พูดง่ายๆก็คือว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นเจ้าชู้ไม่เบานะครับอีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่คบกับคู่กับแฟนมานานแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานตัวท่านเองนั้นจะเริ่มพูดคุยถึงการแต่งงานถึงการที่จะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันมีการไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หาฤกษ์หายามคือเตรียมตัวนั่นเองแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานในช่วงนี้หรอกนะครับอาจจะเป็นในช่วงของเดือนมกราคมกุมภาเดือนแห่งความรักแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่8นะครับผมนี่คือไพ่5ดาบไพ่5ดาบนั้นให้ระวังปัญหาอุปสรรคในความรักของท่านก็อาจจะเกิดขึ้นจากผู้ใหญ่นั่นเองนะครับเช่นพ่อแม่แฟนของท่านญาติพี่น้องของแฟนท่านไม่ยอมรับในตัวท่านหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของท่านนั่นแหละไม่ยอมรับในตัวคนรักของท่านแฟนของท่านก็จะเกิดปัญหาพอสมควรนั่นเองนะครับถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้นะฮะส่วนไพ่เดอะมูนนี่นะครับถ้าเป็นคู่รักคนรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกที่แต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนี่นะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยหน่อยนะครับในช่วงนี้บางทีอาจจะหงุดหงิดจากร่างกายของท่านการเจ็บไข้ได้ป่วยของท่านนั่นเองนะครับก็จะโมโหง่ายก็ขอให้ท่านนั้นใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมแล้วก็เป็นปักสุดท้ายของปี 2566 โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ